คุณพ่อทำงานทุ่มเทกับหน้าที่แบบดีที่สุดแล้วอะแบบเขาจากไปอย่างภาคภูมิใจสมเกียรติเขาอะหนูภูมิใจในตัวพ่อหนูที่สุดแล้วค่ะ ใช่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ โคตรถ้าในมุมมองของหนูอะค่ะก็คือแบบพ่อ สุดยอดคือฮีโร่ของหนูเลย
อะไรที่เราจะช่วยกันดูแลได้ก็จะไม่ทิ้งกันนะคะ เดี๋ยวก็จะช่วยติดตามนะ ติดตามดูแล
เรารู้ตอนไหน เราไปรู้ตอนโรงพยาบาลหรือว่ารู้ที่ไหน
หนูอะไม่มีใครพาหนูไปโรงพยาบาลเลยตอนนั้นก็คือหนูอยู่บ้านกับแม่
บ้าน
แล้ว แม่รู้สึกว่าอยากไปโรงพยาบาลแต่ตอนนั้นแม่ไม่รู้ว่าพ่อเสียแล้วก็เลยรู้สึกอยากไปก็เลยชวนญาติกันไปสามคนกับ หนูเฝ้าบ้าน
แล้วเราอยู่ที่นี่ แต่เราเข้มแข็งนะ
สภาพจิตใจเราเองตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ใครรู้
ถ้าถามว่า โอเคไหมก็ คือจะบอกว่าพ่อกับแม่หนูคือโลกทั้งใบของหนูแล้ว มาขาดพ่อโลกครึ่งใบของหนูหายไปแล้วอ่ะ
เพราะเขาจะเป็นทุกอย่างให้แก
อืม
อย่างเวลากลับบ้านเรียนดึกอะไรเงี้ย แกก็ให้พ่อมารับครึ่งทางแล้วก็กลับบ้านพร้อมกัน
ใช่มีอะไรเราแบบจะปรึกษาพ่อก่อนตลอด แกแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดุส่วนมากแกจะให้ข้อคิดกับเราแล้วก็ให้แนวทางกับเรามากกว่า ใช่ ให้เราคิดว่าเอออันที่เราทำนี่ก็คือดีหรือไม่อะไรประมาณนี้ให้เราคิดเองว่าใช่แกจะสอนเรามาแบบนั้นนะคะ
ในส่วนของการทำงานเองเห็นว่าคุณพ่อเป็นคนที่ทุ่มเทมากเหรอยังไง
ใช่ใช่แกเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วปกติ แล้วก็ แบบ
ดูแลก็คือเขาก็จะย้ำอยู่ตลอดว่า เราทำงานนะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เขาเราไม่ต้องไปหวังอะไรจากเขาเราแค่ทำหน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ถ้าสำหรับหนูนะครับ หนูภูมิใจในตัวพ่อหนูที่สุดแล้วค่ะ ใช่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ โคตรถ้าในมุมมองของหนูอะค่ะก็คือแบบพ่อ สุดยอดคือฮีโร่ของหนูเลยอะค่ะใช่ แต่ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับที่เสียไปก็เฉพาะขณะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็หนูรู้สึกภูมิใจนะที่แบบคุณพ่อทำงานทุ่มเทกับหน้าที่แบบดีที่สุดแล้วอะแบบเขาจากไปอย่างภาคภูมิใจสมเกียรติเขาอะค่ะ
ให้บอกคำหนึ่งถามสุดท้ายอยากจะฝากอยากพูดอะไรถึงคุณพ่อว่าเราอยู่ทางนี้เป็นยังไง
ค่ะถ้าอยากฝากนะคะก็ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนูเพราะว่าหนูจะดูแลพี่สาวแล้วก็จะดูแลแม่ก็คือพ่อก็คือแบบหายห่วงได้เลยค่ะหนูรักพ่อค่ะ
จากการที่ได้สอบถามนะครับก็มีเมาะคนหนึ่งนะครับที่เป็น เจ้าของบ้านซึ่งก็เป็นทาง แม่ของรองนายกนะครับ ท่านก็บอกว่า เขาเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากความ เต็มใจของเขานะครับเขาจะเข้ามาในช่วงของเวลากลางคืนนะครับเข้ามาดึกๆหน่อยหนึ่ง นะครับส่วนการเข้ามานี่จะเดินมายังไงเนี่ยเราไม่ทราบเพราะว่าเมาะเขาก็ไม่รู้นะครับก็เดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาเคาะประตู ขอเข้าไป นะครับโดยมีการข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้ที่พักพิง นะครับก็จะเกิดอันตรายและห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร นะครับซึ่งเมาะก็ อะไรครับก็มีความกลัวอยู่นะครับก็เลย ต้องให้พักพิงโดยความไม่เต็มใจครับต้องใช้คำนี้นะครับว่าไม่เต็มใจ นะครับก็ซึ่งที่ผ่านมาได้สอบถามแล้วเมาะก็บอกว่าได้เคยเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก3 ครั้งแล้วซึ่งเมาะก็ไม่เต็มใจ นะครับแล้วก็มีการข่มขู่อาจจะต้องถึงชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ผม อยากจะทั้งที่รู้เท่าถึงการและรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะครับว่ามันมีกฎหมายครับมีกฎหมายรองรับอยู่นะครับในเรื่องของการให้ที่พักพิงแก่ผู้กระทำความผิดเนี่ยจะต้องได้รับโทษด้วยนะครับก็อยากฝากไปถึง ประชาชนทั่วไปว่าหากมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคงต้องหาช่องทางนะครับเพราะว่าอาจจะโดนบังคับหรืออะไรต่างๆแต่ต้องหาช่องทาง บอกกับคนที่คุณนับถือหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่นะครับให้รับทราบนะครับซึ่งเราก็จะดำเนินการให้ อะไรครับไม่ให้มีผลกระทบกับ เจ้าตัวมากที่สุดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม ไม่ให้ที่พักพิงเลยดีกว่าครับนะครับถ้ามีอะไรก็ให้รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบครับ
ครับพี่อย่างกลุ่มที่โดนวิสามัญไปเมื่อวานเนี่ยครับพี่มันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ยังไงบ้างฮะณขณะนี้เองยังหลงเหลือไหมฮะ
ในเครือข่ายของเขาเนี่ยเราต้องบอกต้องนั่นนะครับว่าความเชื่อมโยงในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังคงมีอยู่แต่ว่าคง อะไรนะครับขีดความสามารถยังพอมีการปฏิบัติได้แต่ว่าก็ อะไรยัง ลดลงไปอย่างมากแล้วนะครับคงเหลือแต่บางส่วนนะครับที่ยังคงปฏิบัติซึ่งของผู้ที่เสียชีวิตครั้งนี้ก็มีหมายปวิติดตัวซึ่งมีหลักฐานแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนของบุคคลอื่นเนี่ยก็ลดน้อยลงไปจนแทบจะหมดขีดความสามารถเลยครับ
การเข้ามานี้จะเข้ามาก่อเหตุหรือว่าเข้ามาหลบซ่อนหลบไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหมฮะ
จากการสอบถามในเบื้องต้นนะครับจากเท่าที่ทราบดูลักษณะของการที่เขาเข้ามาเนี่ยหรือการเข้ามา พักพิงแล้วเนี่ย ดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเริ่ม เป็นการหลบซ่อนแล้ว นะครับแต่ก่อนที่เขาจะมาหลบซ่อนครั้งนี้เขาได้ก่อเหตุครั้งใหญ่มาแล้วนะครับเขาได้ก่อเหตุมาแล้วนะครับในครั้งสุดท้ายนะครับในกรณีของ ในพื้นที่ของก่อนก่อเหตุในอำเภอหนองจิกเนี่ยนะครับ ซึ่งว่าในปัจจุบันนี้คาดว่าคงน่าจะเป็นของเรื่องของการหลบซ่อนดูจากพฤติกรรมและจากการก่อเหตุมาคราวที่แล้วครับ ครับ เรื่องของการควบคุมตัวนี่คืออย่างนี้ครับ ในเรื่องของกฎหมายในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันจะมีเรื่องของการให้ ที่พักพิง นะครับแก่ผู้กระทำความผิดซึ่งในทางกฎหมายแล้วเนี่ยมันมีความผิดสำหรับผู้การให้ที่พักพิงแก่ผู้กระทำความผิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการในเรื่องของการ เชิญมานะครับควบคุมตัวในเรื่องของการซักถามก่อน อันนี้ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับสำหรับผู้ถูกเชิญตัวมานะครับเนื่องจากว่าเราจะไม่ได้บอกว่าเขาเป็น ผู้ให้ที่พักพิงกับผู้กระทำความผิดก่อนครั้งนี้เราต้องดูเจตนาครับเจตนาของเจ้าของบ้านเนี่ยว่า มีเจตนาที่จะให้เป็นที่พักพิงหรือไม่ซึ่งในการเชิญตัวเข้ามาพูดคุยเนี่ยไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายแต่เป็นการที่ ปกป้องสิทธิของเขานะครับสิทธิของผู้ถูกเชิญตัวหากว่าไม่มีเจตนาแล้วจะได้ไม่ต้องถูกบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการ ให้ที่พักพิงครับกับผู้กระทำความผิดครับ
คนที่ถูกเชิญตัวมาเป็นใคร
ของผู้ถูกเชิญตัวนี้เป็นของรองนายกครับรองนายกของตำบลดอนรัก
อืมครับเบื้องต้นมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องยังไง
ครับ ในขั้นต้นนะครับเรื่องของความเชื่อมโยงนี้ผมว่าต้องอยู่ในของกระบวนการในการซักถามก่อนเพราะเราเชื่อว่าในครั้งแรกที่เราเตรียมมาซักถามนี่นะครับเราเห็นว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่เพียงแค่ว่าเขามีความเกี่ยวข้องทางกฎหมายเพราะนั้นเรื่องของการเชื่อมโยงในขั้นต้นเนี่ยผมว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ครับยังคงไม่มีความเชื่อมโยงนะครับเราต้องถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และเราก็ให้ความยุติธรรมกับเขาในเรื่องของการเชิญมาซักถามนะครับเพื่อ ถ้าเขาไม่มีเจตนาก็จะได้ไม่ต้อง โดนในข้อหาของการ ให้ที่พักพิงครับ
Sekali lagi deh, ni untuk nebe. Dia ada dalam tu, suruh tubik mari.
ก็เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เกิดไปแล้วก็ภูมิใจที่พ่อทำหน้าที่ของแกได้ดีที่สุด ก็ชื่นชมค่ะ ก็หนูคิดว่า พ่อน่าจะ ไปดีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานได้มาบอก123ความช่วยเหลือ123มีอะไรบ้างหนูเองก็ต้องทำหน้าที่แทนพ่อค่ะ ต้องดูแล แม่แล้วก็ น้องสาว
Sekali lagi deh, ni Tok Nebe. Piyo ado dale tu, suruh tubik mari.